ผลไม้แปลกที่ข้างในมีกลิ่นทุเรียนจริงไหม วันนี้ก็สดชื่นพิสูจน์เลย นี่คือผลไม้ที่ผมเอามาปลูกจำนวนเยอะมากๆที่สวนนะครับ ลูกเขาจะใหญ่เท่านี้นี่คือผลไม้แปลกนะครับ ผลเขาจะประมาณอย่างนี้ ถ้ายังไม่สุกเต็มที่ก็จะเป็นสีออกเขียวๆเขียวๆถ้าสุกแล้วแก่จัดเลยลูกใหญ่เบอร์เริ่มมาเทิมแบบนี้เอาเป็นสี ม่วงอมแดงนะครับ สีสวยมากๆนะครับวันนี้พิสูจน์กันเลยข้างในจะเป็นมีกลิ่นทุเรียนจริงไหมนะครับใครเข้ามาบอกทีดูจากจังหวัดอะไรแล้วคุณรู้ไหมว่านี่คือผลอะไรแล้วเราชื่นเนี่ยปอกให้ดูเลยเอาลูกนี้เลยนะสีนี้ก่อนนี่มาดูใกล้ๆครับ นี่เอาโอ้ยเปลือกเขาจะกรอบๆนะดังปัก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 เลย นี่
ลูกเท่าไข่แล้วเนาะ
ฮะ
ลูกเท่าไข่ไก่
เหมือนไข่ไก่ นะครับแล้วก็จะมีเหมือนเป็นฟูข้างในป่ะมันเป็นเหมือนฟูข้างในแล้วก็ นี่ผมขออนุญาตนะครับ อุ้ยว่ามันคือลูกอะไรนะสวยไหม นี่คือผลอะไร เราก่อนชิมนะบอกก่อน เอิร์ธสดชื่นไม่รับรีวิวใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกอย่างเอิร์ธสดชื่นอุดหนุนมาจากเกษตรกรทั่วประเทศอุดหนุนทุกวันและเอิร์ธสดชื่นไม่มีการค้าขายสิ่งใดในโลกใบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเห็นวิดีโอของเอิร์ธสดชื่นเอาไปขายต้นพันธุ์ที่เพจอื่นนั่นคือมิจฉาชีพปลอมเพจปลอมสวนขโมยวิดีโอไปคุณห้ามซื้อห้ามโอนเด็ดขาดและเอิร์ธสดชื่นจะไม่มีการให้โอนเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าเกิดการแอบอ้างใช้ชื่อเอิร์ธสดชื่นในการให้โอนเงินไม่ว่ากรณีใดทั้งสิ้นไม่ว่ากรณีใดในโลกนั่นคือมิจฉาชีพแอบอ้างคุณห้ามโอนเด็ดขาดนี่คือผลไม้ที่ชื่อว่าลำไยคริสตัลหรือว่ามาตัวนะครับมีถิ่นกำเนิดมาจากเกาะปาปัวประเทศอินโดนีเซียนะครับผมอุดหนุนมาจากพี่ปูครับสวนใสในฝันไร่ภูสีเงินลงท้องเอิร์ธครับ ขอเข้าเม็ดหนึ่งครับ ไปเลย เต็มๆเนี่ย โหแต่สีมันจะสวยนะมันอารมณ์ เงาะผสมลำไย สีมันสวยเนาะ รสชาติเดี๋ยวผมชิมอีกหนึ่งคำครับ เนื้อแบบนี้ น้องครับ มันจะมีกลิ่นของ เงาะ นะครับ ผสมลำไยผสมกลิ่นทุเรียนนิดๆให้นึกถึงได้อยู่ก็เป็นมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาผลไม้ที่ผมนำมาปลูกที่สวนหลายต้นมากๆคุณถ่ายไปดูนู่นนะนี่คุณเห็นนะ เนี่ยลำไยคิดต้นนะสิ่งที่สำคัญที่สุดมนุษย์เนี่ยคือลมหายใจเลยถ้าขาดไปประเดี๋ยวประดาวเนี่ยอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นทำที่สิ่งที่มีประโยชน์ต่อลมหายใจก็คือการปลูกต้นไม้ใครช่วยกันปลูกต้นไม้ได้คนละต้น2ต้นช่วยกันลดภาวะโลกร้อนนะครับ ขอให้ทุกคนสดชื่น